สวัสดีครับผมนี่คือรายการเมื่อโอฮาน่าอยาก
อยากจะซ้อมก่อนจัด มินิ มีตติ้ง เล็กๆนะครับผมนี่เลยบนรถเมล์ไฟฟ้าไทยสมายล์บัส
ปัง
ทุกคนไปก็เรียกว่าพาเพื่อนเดือดร้อนนะ พาเพื่อนเดือดร้อน
พร้อมแล้ว3 2 1
รถเมล์ไฟฟ้าไทยสมาย
ก็ไม่รู้มันคืออะไร ที่ทำให้พบกันมันคงไม่สำคัญ แต่วันนี้มีกันเรื่องที่ผ่านกันมา มันได้หล่อล้อมให้เราเป็นเรา
วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ยังไม่รู้เลยเป็นเพื่อนกันเหมือนเคย แค่นั้นพอใจฝันของเรายิ่งใหญ่ แม้เวลาจะเปลี่ยนอะไรได้มากมายแต่ไม่เป็นเราแน่นอน